แนวข้อสอบพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และที่แก้ไขเพิ่มเติม ชุดที่สาม จำนวน ยี่สิบ ข้อ ข้อ หนึ่ง ข้อใดมิใช่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในปัจจุบัน กไก่ อบจ.ขอไข่ อบต.คอควาย สุขาภิบาล งองู เทศบาล เฉลย คอควาย สุขาภิบาล ข้อ สอง ข้อใดมิใช่รูปแบบการจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินของประเทศไทย กไก่ ส่วนกลาง ขอไข่ ส่วนอำเภอ คอควาย ส่วนท้องถิ่น งองู ส่วนตำบล เฉลย งองู ส่วนตำบล ข้อ สาม การแบ่งส่วนราชการภายในกรมให้ออกเป็นกฎหมายใด กไก่ กฎกระทรวง ขอไข่ ประกาศกระทรวง คอควาย พระราชกฤษฎีกา งองู ระเบียบกระทรวง เฉลย กไก่ กฎกระทรวง ข้อ สี่ ข้อใดคือรูปแบบของการจัดรูปแบบบริหารราชการส่วนกลาง ตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน กไก่ กระทรวงหรือทบวงซึ่งมีฐานเทียบเท่ากระทรวง ขอไข่ ระเบียบบริหารราชการส่วนจังหวัด คอควาย ระเบียบบริหารส่วนภูมิภาค งองู ระเบียบบริหารราชการส่วนท้องถิ่น เฉลย กไก่ กระทรวงหรือทบวงซึ่งมีฐานเทียบเท่ากระทรวง ข้อ ห้า การยุบรวมส่วนราชการตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน กระทำได้โดยวิธีการใด กไก่ ตราเป็นพระราชบัญญัติ ขอไข่ ตราเป็นพระราชกฤษฎีกา คอควาย ออกเป็นประกาศกระทรวง งองู ถูกทุกข้อ เฉลย ขอไข่ ตราเป็นพระราชกฤษฎีกา ข้อ หก การยุบจัดตั้งโอนจังหวัดต้องตราเป็นกฎหมายใด กไก่ พระราชบัญญัติ ขอไข่ พระราชกฤษฎีกา คอควาย กฎกระทรวง งองู ประกาศกระทรวง เฉลย กไก่ พระราชบัญญัติ ข้อ เจ็ด ผู้มีอำนาจออกกฎกระทรวงแบ่งส่วนราชการในกระทรวง คือใคร กไก่ ปลัดกระทรวง ขอไข่ สภาผู้แทนราษฎร คอควาย รัฐมนตรีว่าการกระทรวง งองู คณะรัฐมนตรี เฉลย คอควาย รัฐมนตรีว่าการกระทรวง ข้อ แปด ตำแหน่งของข้าราชการในข้อใดเป็นตำแหน่งข้าราชการพลเรือนสามัญ กไก่ รองนายกรัฐมนตรี ขอไข่ เลขาธิการนายกรัฐมนตรี คอควาย รองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี งองู เลขานุการรัฐมนตรี เฉลย คอควาย รองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ข้อ เก้า ข้อใดไม่ใช่งานในอำนาจหน้าที่ของสำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรี กไก่ ราชการในพระองค์ ขอไข่ ราชการของรัฐสภา คอควาย ราชการของคณะรัฐมนตรี งองู งานด้านการป้องกันยาเสพติด เฉลย งองู งานด้านการป้องกันยาเสพติด ข้อ สิบ ข้อใดต่อไปนี้เป็นข้าราชการการเมือง กไก่ รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายบริหาร ขอไข่ เลขาธิการนายกรัฐมนตรี คอควาย เลขาธิการคณะรัฐมนตรี งองู ไม่มีข้อใดถูก เฉลย ขอไข่ เลขาธิการนายกรัฐมนตรี ข้อ สิบเอ็ด ใครเป็นผู้ตีความและวินิจฉัยปัญหาที่เกิดขึ้น ในกรณีที่มีปัญหาเกิดจากการใช้บังคับตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน กไก่ นายกรัฐมนตรี ขอไข่ สภาผู้แทนราษฎร คอควาย รัฐสภา งองู คณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ เฉลย งองู คณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ ข้อ สิบสอง คณะกรรมการพัฒนาระบบราชการมีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิไม่เกินกี่คน กไก่ ห้า คน ขอไข่ เจ็ด คน คอควาย สิบ คน งองู สิบห้า คน เฉลย คอควาย สิบ คน ข้อ สิบสาม ชื่อเรียกโดยย่อของคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ คืออะไร กไก่ กพ ขอไข่ กพร คอควาย กร งองู คพร เฉลย ขอไข่ กพร ข้อ สิบสี่ การตั้งยุบหรือเปลี่ยนแปลงเขตอำเภอ กระทำได้โดยวิธีใด กไก่ ตราเป็นพระราชบัญญัติ ขอไข่ ตราเป็นพระราชกฤษฎีกา คอควาย กำหนดโดยกฎกระทรวง งองู ทำเป็นคำสั่งของจังหวัด เฉลย ขอไข่ ตราเป็นพระราชกฤษฎีกา ข้อ สิบห้า การยกเว้นจำกัดหรือตัดทอนอำนาจหน้าที่ของผู้ว่าราชการจังหวัดในการบริหารราชการในจังหวัดตามที่พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินกำหนดจะต้องกระทำโดยวิธีใด กไก่ ตราเป็นพระราชกฤษฎีกา ขอไข่ ตราเป็นพระราชบัญญัติ คอควาย กำหนดโดยกฎกระทรวง งองู ไม่สามารถกระทำได้ เฉลย ขอไข่ ตราเป็นพระราชบัญญัติ ข้อ สิบหก กรณีที่มีผู้ดำรงตำแหน่งนายอำเภอแต่ผู้นั้นไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ ใครมีอำนาจแต่งตั้งผู้รักษาราชการแทน กไก่ ผู้ว่าราชการจังหวัด ขอไข่ นายอำเภอ คอควาย ปลัดอำเภอ งองู หัวหน้าส่วนราชการในจังหวัด เฉลย ขอไข่ นายอำเภอ ข้อ สิบเจ็ด กรณีที่มีผู้ดำรงตำแหน่งนายอำเภอแต่ผู้นั้นไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ ให้แต่งตั้งผู้ใดเป็นผู้รักษาราชการแทน กไก่ ปลัดอำเภอ ขอไข่ รองนายอำเภอหรือหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัด คอควายปลัดอำเภอหรือหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดที่มีอาวุโสสูงสุด งองู รองนายอำเภอหรือหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดที่มีอาวุโสสูงสุด เฉลย คอควาย ปลัดอำเภอหรือหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดที่มีอาวุโสสูงสุด ข้อ สิบแปด ข้อใดไม่ใช่บทบาทของส่วนราชการส่วนกลางยุคใหม่ กไก่ บทบาทภารกิจในการกำหนดนโยบาย ขอไข่ บทบาทภารกิจในการวางและกำกับกฎระเบียบ คอควาย บทบาทภารกิจในการสนับสนุนส่งเสริม งองู บทบาทภารกิจในการกำกับราชการส่วนภูมิภาค เฉลย งองู บทบาทภารกิจในการกำกับราชการส่วนภูมิภาค ข้อ สิบเก้า ข้อใดมิใช่หน้าที่ของนายอำเภอ กไก่ ปฏิบัติตามที่คณะรัฐมนตรีมอบหมาย ขอไข่ รักษาการแทนงานใดก็ตามในอำเภอที่กฎหมายมิได้ระบุให้ตำแหน่งใดเป็นผู้รับผิดชอบ คอควาย ปฏิบัติหน้าที่ตามคำแนะนำของผู้ตรวจราชการ งองู ควบคุมดูแลการปฏิบัติราชการของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด เฉลย งองู ควบคุมดูแลการปฏิบัติราชการของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ข้อ ยี่สิบ ข้อใดคือฐานะของสำนักนายกรัฐมนตรี กไก่ กระทรวง ขอไข่ ทบวง คอควาย กรม งองู หน่วยงานอิสระ เฉลย กไก่ กระทรวง กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ